Leadership Tips by Slingshot Group อาหารสมองสำหรับผู้นำยุคใหม่ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมาฝากกันอีกเช่นเคย โดยในวันนี้เราจะพูดถึงหลักการ 3 ข้อที่จะช่วยให้งานของเราสำเร็จได้มากยิ่งขึ้น หลายคนกำลังเข้าใจผิดว่าการทำอะไรหลายๆ อย่างในเวลาเดียวกัน จะช่วยนำพาความสำเร็จในชีวิตมาให้ หรือช่วยยกระดับตำแหน่งหน้าที่การงานให้ก้าวหน้าได้เร็วขึ้น แต่จริงๆ แล้วอะไรที่มากเกินไป อาจไม่ได้ดีอย่างที่เราเข้าใจเสมอไปก็ได้นะคะ วันนี้เราจึงขอนำเสนอหลักการปฏิเสธ 3 สิ่งที่ไม่ได้ช่วยให้งานสำเร็จที่ได้จากข้อคิดของคนที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งของโลกอย่างคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์มาฝาก และเพื่อให้คุณผู้ฟังเข้าใจมากขึ้นเราขอย่อยหลักการนี้ว่า หลักการ 3 ไม่ 1. รู้จักปฏิเสธงานที่ไม่จำเป็น หลักการนี้เชื่อว่าการทำสิ่งที่สำคัญเพียงไม่กี่อย่างให้เต็มที่และดีที่สุด จะสร้างผลงานได้มากกว่าการทำสิ่งเล็กๆน้อยๆหลายอย่างที่ไม่ได้เป็นหัวใจสำคัญของงานเรา ดังนั้นเราต้องรู้จักปฏิเสธงานที่ไม่จำเป็นออกไปจากชีวิตการทำงานในแต่ละวัน 2. เลือกที่จะไม่ร่วมงานกับคนที่ไม่เชื่อใจ การทำงานกับคนที่ไม่น่าไว้ใจหรือเชื่อใจ จะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของเราลดลง และเราจะไม่สามารถร่วมงานกับคนแบบนี้ได้นานอย่างแน่นอน วาเรนจึงเลือกที่จะทำงานกับคนที่ไว้ใจได้ มากกว่าคนที่มีโปรไฟล์สวยหรู แต่รู้สึกว่าไว้วางใจไม่ได้ ดังนั้นหากเรามีโปรเจกต์ที่ต้องทำให้สำเร็จ จงมองหาคนที่ไว้ใจและเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นจริงๆ 3. เลือกที่จะไม่ทำในสิ่งที่ยุ่งยากและซับซ้อน วอร์เรนเชื่อว่าอะไรที่ดูยุ่งยากซับซ้อน มักไม่นำผลลัพธ์ที่ดีมาให้ เขาจึงเลือกทำในสิ่งที่ตนเองเข้าใจได้ง่าย ไม่ดูวุ่นวายวกวนมากจนเกินไป เพื่อที่จะทำให้มันสำเร็จและได้ประสิทธิภาพกับงานของเขานั่นเอง หลักการ 3 ข้อนี้แม้ฟังดูเบสิกมากๆ แต่มันก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าได้ผลจริงจากคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์มาแล้วนะคะ คุณผู้ฟังลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ